ที่จังหวัดสตูลนะคะ แต่ว่าจากสถานที่ท่องเที่ยวพาไปดูของกินกันบ้างค่ะ เป็นขนมโบราณที่เขาบอกว่าหากินยาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำในช่วงที่มีวันสำคัญสำคัญของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้รู้จักไหมคะ
ทอดมันหรือเปล่าฮะ
หรือว่าลูกชิ้นอ๋อไม่ใช่
มันคล้ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีการเนี่ยก็คล้ายๆกับ
ค่ะ
อ่า
โรตี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเขาชื่อขนมมารากูสูตรอินเดีย ซึ่งวิธีเนี่ยจะคล้ายกับโรตีทั่วไป แต่ว่าใส่เครื่องเทศ
อืม
ปั้นเป็นก้อนๆแช่น้ำมันนะคะ จากนั้นก็นำไปทอดค่ะ ส่วนคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ คนที่กำลังลงมือทำอยู่เนี่ยค่ะ คือนางดารุณีอายามีน เจ้าของร้านทำขนมมารากูในตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ พร้อมกับนางไซนับมูกิมลูกสาวแล้วก็หลานสาว ช่วยกันทำขนมมารากูเพื่อให้ทันกับออเดอร์ของลูกค้าในช่วงเทศกาลฮารีรายออิดิลอัตฮาค่ะ นางไซนับบอกนะคะว่าขนมมารากูเป็นขนมในประเทศอินเดีย เป็นขนมมงคลนะคะที่ชอบทำรับประทานกันในวันสำคัญ มีการทำกันมากในประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็สืบทอดมาทางชายแดนจังหวัดสตูลติดกับมาเลเซีย บรรพบุรุษหลายรุ่นจะทำกินแล้วก็ทำขายในวันสำคัญของพี่น้องชาวมุสลิม แล้วก็ทำเป็นอาชีพในทุกวันนี้ค่ะ
ขนมแบบนี้เป็นช่วงวันสำคัญสำคัญของอิสลามนะคะ ถ้าจะมีเขาออเดอร์มาก็ได้ตามงานแต่งงานงานสุนัตแบบนี้ก็เราก็ทำให้ แต่ว่าไม่ได้มีกินทุกวัน จ้าเพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นแบบ ถ้าอยากจะได้อยากจะให้ส่งไปแบบเป็นร้าน ส่งให้อยู่ในร้านไปเลย ให้เป็นของโอท็อป
หลายคนอาจจะสงสัยแล้วขนมนี้ทำยังไง ผู้สื่อข่าวไปถามสูตรมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนผสมที่ใช้ในการทำก็คือแป้งหมี่ไข่ไก่เกลือพริก
ค่ะ
หัวหอมซอย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แล้วเป็นเคล็ดลับความหอมก็บอกว่าต้องใส่ใบสมุยเทศเข้าไปด้วยนำไปผสมกันค่ะ จากนั้นก็ไปนวดปั้นเป็นก้อน แล้วก็ทอดคล้ายกับโรตี วิธีกินบอกว่าโอ้โหถ้ากินอย่างเดียวว่าอร่อยแล้วนะแต่
ค่ะ
อืม
ถ้ากินกับชาเย็น
แม่
จะอร่อยแล้วก็ฟินมากๆ
โอ้โห
ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
ครับอืม
แต่ถ้ากินโรตีกับชาเย็นก็อร่อยแล้วก็ฟินแล้ว
ได้อยู่
ค่ะ
เออแต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเจ้าขนมตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ